ติ๊บติ๊บติ๊บมานี่นะ
ครับพี่น้อยพี่เด้งสวัสดีครับผม
เออทิปน้อยทิปน้อยเออ
โอ้ยติ๊บน้อยด้วย เฮ้ยติ๊บ
ครับ
คืนนี้มึงเตรียมไอ้ ไปผ้าเช็ดหน้า
เอาไว้ทำอะไรครับพี่
เนอะ
เอาไว้ทำอะไรครับ
ซับน้ำตา ลิเวอร์พูล
โอ้โหแล้วเขายืนด้วยกัน เฮ้ยคืนนี้เจอกันนี่
โอ้ยนี่ คืนนี้
เออ
นี้เนี่ย
แล้วผมจะกล้าสวนไหมเนี่ย
คืนนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยจะเจอกันเนี่ย
เออ แล้วยังไงต้องทำใจนะถ้าที่มองแบบมอง ลูกการแล้วว่า
สักแต้มหนึ่งให้ผมได้ไหม
ยากเลยนี่เราพูดไม่ค่อยได้ครับ
ไม่ทำไมเดี๋ยวแป๊บนึง
เพราะว่าอะไรเชลซีสองคน
แป๊บนึงทำไมมึงไม่คุยกันวะ ทำไมต้องให้พี่เป็นล่ามเลยไอ้นี่ขอแต้มนึงไอ้นี่ขอแต้มนึงไอ้นี่
ปากมองอะไรมันไม่น่ารอดเลยเนี่ย เออ
มึงไม่น่ารอด ไม่แน่ไม่แน่ลูกกลม
แล้วคู่นี้นี่ยังไงเขาก็ต้องแบบว่า
ลูกกลม
บัฟใส่กันอยู่แล้ว
สมศักดิ์ศรีอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวหรอกว่าทีมไหนกำลังฟอร์มแย่ฟอร์มดีใช่ไหมพี่คู่นี้เขาอะไรก็เกิดขึ้นได้
เพื่อ มันเป็นอารมณ์ของคน ชื่นชอบมันก็เลยเทใจให้กับนี่ชอบลิเวอร์พูลก็ต้องเทใจลิเวอร์พูล
เหมือนเราเทใจไปให้กับเชลซีแล้วสเปอร์อ่ะ
เอางี้ป่ะ อันนี้เราไม่ต้องคุยเชลซีเขากากนะ กาก
อ้าวสุดท้ายมึงจับมือกันได้ เลยทิ้งเชลซีอย่างกูเลย
เอาเดี๋ยวพาไปดูค่ายมวยหน่อยครับดูค่ายมวยหน่อย
ยินดีต้อนรับครับผม